เฉาก๊วยมันทำอะไรอ่ะ
เฉาก๊วยมันดิ้นไง
ฮะมันเป็นไร
มันไม่ยอมไปหลังบ้าน
ไอ้จะถามมันดูดิเป็นไร
อย่า
<laughs>
กัน
ถามถามมันดูดิเฉาก๊วยเป็นไร
เฮ้ยเป็นอะไรวะ
อืม เฉาก๊วย ไปล้างบ้านไป
ไปไปจะมาชีวิตโอ้ย
<laughs> มันคันหรือเปล่า มันคันหรือเปล่า
เอ๊ะ น้องเสีย
เฉาก๊วย นี่ เป็นอะไร ไปไปล้างบ้านเฉาก๊วย
นะ
ลุกเลย ไอ้น้องเวียร์พาเฉาก๊วยไปล้างบ้าน
มา ที่ไปไปเอาออกให้จากหลังบ้านเนี่ย
เออ ฮะ ไปเฉาก๊วยไง ไปแล้ว ระวังเหยียบไอ้นั่นมันด้วยนะ ดูดิ ทำอะไร
หมอ
มันเป็นไรเฉาก๊วยมันเป็นไร
หมอเอามัดออกให้เฉาก๊วย
มาหน่อยเฉาก๊วย เฉาก๊วย
บักที่เขาคุยขี่ขี่ให้ละบักลาดม
เออ มันบ่ดี
ก็ดีค่ะ
อย่าเห็ดน้องเด้อเฉาก๊วย
หมอมีเสียเอามัดออกให้เฉาก๊วย
อืม
จะมากัดกู
อืม เฉาก๊วย
เฉาก๊วยมึงมึงขี้เกียจไปคักโทษแหละ โอ้ย
เข้าออกให้ ตาเฮ็ดหยังให้เฉาก๊วย
ฮะ
เฮ็ดหยังให้เฉาก๊วย
หมอ เอามัดออกให้เฉาก๊วย
เอามาหน่อยเฉาก๊วย โอ้ย เฉาก๊วยมีแห้งครับเลย
ต้องเฮ็ดเองละมึง กูยังไงเอ้ยเอ้ยเอ้ย ยายลิ้น
<laughs> เฉาก๊วย อืม หนาว อืม
เดี๋ยวขาก่อน
<laughs>
เดี๋ยวไปอาบน้ำให้ เรียบร้อยแล้ว
อืม อืม หมูตอนนอนลงไป <laughs> ดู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  <laughs> ไอหมูตอนมึงงอนลงไปไอหมูตอนมึงงอนลงไป หน้าตามึงนี่เนาะหน้าตามึงหน้าตามึง เออเอาเข้าบ่วงเลย มาเข้าไป ต้องใช้รุ่นนี้อ่ะเชือกอ่ะ ถ้างั้นไม่อยู่